ก็เป็นไปด้วย
สองสองหมดเลย
พ่อใหญ่พ่องกันสิไปน้ำไฟ
แล้วแอซิดมักคนไหนบัดนี้มักคนไหนคนหลัง คนหลังนี่ใส่เอวร้อยพร้อมแม่นบ่
แน่น
โอ้ยข่อยเคยเห็นแล้วแอดมินป้าแตนน่ะเอวลอยๆแต่ขาวๆเอวขาวๆแท้ดอก
เหงามันไงเนาะ
เออ
ประมาณ
ก็จะเอาขึ้นไปเรื่องเขาตอนเขาขึ้นไปที่แรก
โอ้ยขาวอองตองพี่น้องมากขนาด
เออ เหงามันไง
ถ้าเว้าขาวอองตองนี่เงามันใหญ่โลดพี่น้อง
อันที่พวกผมยืนหาพวกเจ้าอยู่สามแยกกันละ
เออ
ที่อันหัวหน้าชุดก็เจ้าหลงทางน้ำมันละหลงทางมาน้ำเฮาละ
หัวหอม
เออ
เว้าพื้นขาวอองตองใหญ่เก้าอี้มาพี่น้องเอ้ยเลื่อนเก้าอี้มาหากันโลด
แรกว่าจะไปน้ำชุดนั่นเหรอเด้
กระเทียมอย่างลงหัวเนาะ
สามพ่อย้าเพิ่น
กระเทียมลงหัว
อีหยังลงหัว
กระเทียม
<laughs> ขาวอองตองกระเทียมลงหัว
หัวประกาศ
โอ้บ่แม่นหัวผักกาดบ่ป้าวะ
ติดโฆษณา
โอ้ยสีแท้กับแอซิดกับมักขาวอองตองคือกันเด้อพี่น้องเอ
พ่อใหญ่พงพ่อใหญ่พงพ่อ
้ย
กล้องเจ้ามัว
ใหญ่พง แล้วส่วนข่อยไป
เช็ด
เออน้ำกัน
กล้องมัว
ไล่สดแล้ว
เช็ดให้หน่อยนะคะ
เศร้าไปเศร้าพัวไป
นะคะอยากสั่ง DR ค่ะสั่งได้นะคะสั่งได้นะคะ
บ้า
add ไลน์หาสาวปานก็ได้นะคะ
ยืมเสือนะครับเซ็กกล่อง
ก่อนยังกันเนาะบัดนี้
เบอร์ add ไลน์นะคะ 0802105848 นะคะ
เสือไล่ๆเซ็กกล่องนะครับ
อีกครั้งนะคะ
เอทิดเจ้าคือบ่เอามากะคักโลดสาวขอขาวอองตอง
0802105848 ค่ะ add ไลน์มาหาสาวปานนะคะขึ้นข้าวมาค่ะลำนะคะ
ว้าย ว่าสิไปกับพ่อใหญ่พงว่าสิแยกไปแล้วเนาะพ่อใหญ่พงเนาะ
กระสอบกระมีแหละแม่
ค่ะ อีกครั้งนะคะ
คุ้มหัวกัน
เอาโลดแล้วเต้
0802105848 นะคะถ้าจะสั่ง DR
ไม่ได้คือว่าปานปลาเนาะ
ดู DR นะคะว่าปูไหนปูไหนชอบปูไหนสั่งกับสาวปานได้นะคะ
เกี่ยวไฟเครื่อง
ลวกจุ่ม
นับแบ่งให้คุณ
ก็อย่างครับผมต่ำโอ้ยมันกับบ่มีมือถือหรอหัวหน้า
ค่ะคุณ ธรรมลานะคะสวัสดีนะคะกลับบ้านได้แล้วค่ะลุงอาบน้ำพักผ่อนสวดมนต์
เขาอุตส่าห์เอาแจวให้จ้ำแหม
ก็เหรอครับ
ค่ะค่ะนะคะสวัสดีค่ะน้องโอ๊ตนะคะสวัสดีนะคะใช่ค่ะ
แจ้งว่ารถทั้งนั้นมีแต่รถเจ้าหน้าที่ทั้งหมดบ่
กับนักข่าวเนาะ
0802105848 นะคะ
ถ้ามื้อเจ้ามีขาวอ่องตองมานะคนละ 5-6 อันนะโอ้ยเต็มหม้อ
ไลน์สาวปานนะคะขอบคุณนะคะ ช่วยกันดันสาวปานให้ถึง 35,000 หน่อยนะคะทุกท่านนะคะคุณดอกไม้บ้านนานะคะ
ขาวปานนั่นนะ จ้ำแจ่วกะปิบัดที่นี่โอ้ยแซ่บเป็นแซ่บ
ใช่ค่ะ ไลน์หาสาวปานได้นะคะใช่ค่ะนี่นะคะสวัสดีนะคะป้า
อันนี้เนี่ย
เอาต่อนะคะ
อ้อยนะคะคุณแพรวา
จูบหมักนาวค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ไว้เตะ
ยัง32อยู่32
ไม่รู้ไม่ได้ดู
นะคะมากดไลค์ให้แล้วนะคะสวัสดีนะคะแม่กุ้งนางนะคะ
บ่าย3 โมงครึ่ง
กินตำบักฮุงพี่น้อง
สวัสดีนะคะคุณแม่กุ้งนางนะคะ
แอซิดเอามาคืนแล้วบัดนี้นี่
ก็ตันก็มันได้ตัวแต่จะกินอยู่ผู้เดียวป่ะนี่ไหม
ที่เลิกกับตัน
แล้วก็กินตำ
นะคะ
ส้มตำอยู่โอ้ยน้ำลายไหล
อ้วนนะอ้วนนะกัปตันนะ
คุณลำไพสวัสดี
กัปตันกลับแล้วบ่
เออ
ไงแอบกินคนเดียวกู
กลับแล้วเนาะ
หายไปไหนหมด
เข้าไปแย่งกิน
โอ้ไปกินคนเดียว
แล้วนะคะคุณนกนะคะเจอแล้ว
กัปตันกินด้วย
มากดไลค์แล้วนะคะสวัสดีค่ะสาปานกดไลค์
โอ้ เพื่อนๆอยู่นี่กันหมดเลย
ครับแล้วก็แม่มาต่อยนะครับนี่ <laughs> เป็นนั่งอยู่
พันยากินข้าวสองจาน
นึกว่ากัปตันมืออัพคลิปบ่แม่นบ่
เออนึกว่ากัปตันไปอัพคลิป
อัพไปแล้วก็เลยกินแล้ว
ไปอัพมาแล้ว
แล้วไปรถเด้เมื่อกี้
ขอ2,000 ไลค์ได้ไหมคะ
ไปปิดเครื่องรถเมื่อกี้นะวะ
ขึ้นเขาก็ไม่มีสัญญาณเลยเนาะ
มาฮอดแล้วล่ะก็เข้ารถเลย
แต่คลิปกัปตันนี้ลงเด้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 งมาทันทีเลยนะ
ขึ้นได้1 นาทีก็หลุดปุ๊ดหลุด หลุด เลยนะคะ
เร็วกว่าใครเพื่อน
มากดไลค์ให้แล้วเนะคะผู้บ่าวยาย
อ่า
ค่ะสวัสดีนะคะ
มืดๆแล้วนะ
นะคะ วัชรพลนะคะสนใจสั่ง DR add ไลน์หาสาวปานได้นะคะ
ทีนี้
ช่าง
มีบาน
แซ่บนะคะ add ไลน์หาสาวปานได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ขากล้องสามพันสี่พัน
0808นะคะ ค่ะ
อืม
คุณ อะไรนะ1304
เออโอ้
โอ้โย
ฟาดหัวเขาหรือเปล่า
ดึงไปเกิน
มันฟาดหัวมันนอกหรอก
อืมอืมอืม
สายมัน
พอมาต่อยได้เมียฝรั่งเด้อายบ่แม่นเด้แม่มาต่อยสิได้
สายเข้าเบอร์แบง
ดึงไปลายล้มเอง
กลางมือถือเอาก็ไป
วาง
เออ
เอา เอาเบิ่งมาก็นั่นนี่เอา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะฟ้องเอาบลอดเดี๋ยวจะเบิ่ง
โอ้ย
ใช่ค่ะ
เจ้าถือให้ใครบ้างให้บ้าง
หืม
เจ้าถือให้ใครบ้าง
ไม่ได้ถือ
ไม่ขึ้นเลยนะคะลุง
มาต่อย
ขึ้นแล้วนะคะให้ทางเจ้าหน้าที่นะคะขึ้นไปถ้ารอบที่สองเขาบอกจะนี่จนค่ำนะคะก็
จะตั้งต้น
พรุ่งนี้ให้เจ้าหน้าที่ค้นหานะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ายังไงถ้าไม่เจอตา ก็มาใหม่เนาะ นะคะวันนี้พอแค่นี้ใช่ไหมคะเจ้าหน้าที่ลงมายังค่ะเจ้าหน้าที่ยังไม่ลงมานะคะเจ้าหน้าที่นะคะด้าน2,000ไลค์
หอมอะไร
ใช่นะคะ
อืมหอมไฟไหม้
ไฟไหม้อะไรนะ หม้อหรือเปล่า
ไข่คั่วทำยังไงมาก
อืมไฟไหม้ไฟไหม้
ใส่ถ้วยนะคะ ใส่รสดี นะคะแล้วก็ผงชูรสใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ใบหอมเนาะ ทีนี้ให้เข้ากันนะคะ ตั้งหม้อให้ร้อนนะคะ
เดียว ใส่ใจเข้าไปด้วย
โอ้ลุงบอกใส่ใจเข้าไปด้วยนะคะไข่เมนูไข่คั่วนะคะ ใส่น้ำเล็กน้อยในหม้อนะคะ คนๆๆนะคะ บอแมนไฟใหม่หม้อบอแม่
ไฟไหม้หม้อแหละ
โอ้
มันหอมหุยหวยๆนี่แม่
ไฟไหม้หม้อมวยหนึ่งข่าวนะ
หอมจุดปีจี้มัน
บอก
เขามัน
โอ้เนาะ แม่นๆไฟไหม้หัวมันนะครับ
ไฟไหม้หัวมันบอก
อืม
ไม่ไปดึงเอามันก็จะมาเผาบ่
เมนู
ไฟไหม้หัวมัน
ง่ายๆนะคะ FC ก็คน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 นะคะ แล้วก็สุกไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ
ครับอันนี้ก็ดูกันอยู่นะครับว่าจะขึ้นต่อหรือว่ายังไงเนาะ นี่ก็ลุงก็เพิ่งกิน
ทีนี้
ลุงก็เพิ่งกินนั่นเสร็จ
ทุกคนโปรดทราบ
ถ้าเกิดสาวปานทำอะไรผิด
ทุกคนโปรดทราบ เก็บอุปกรณ์
นี้ด้วยนะคะ
ไปะลุงบอกไปแล้วนะคะ เก็บอุปกรณ์นะคะ
โอ้ยมาโชว์ซิกแพคอีกแล้วบัดนี้
เนาะคนมาปิดไหม
เอา ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
พี่พี่ยูทูบเบอร์โปรดทราบ
มาก็กินส้มตำ
ครับอันนี้ก็โปรดทราบเนาะเอาโปรดทราบ
โปรดทราบนะคะ พี่พี่ๆขึ้นรถ
โปรดทราบเก็บเกิบนะเธอ เอาเก็บเกือบกันนะครับ
เตรียมตัวแล้วนะคะลุง
โอ้นี่ก็ถึงเวลาแล้วครับถึงเวลาแล้วเนาะ ครับแล้วก็
คงจะยังไม่ถึง8 นาทีนะคะ
น้องพิษนะครับบ่าวอรุณนะครับแล้วก็บ่าวหน่อยนะครับ แล้วก็ FC ทุกคนทุกท่านนะครับแล้วก็วิไลนะครับ ครับแล้วก็ถึงเวลาเราเด้อลงวางต้องขอลงจอดก่อนนะครับ ครับแล้วก็ผู้บ่าวบ้านนอกยาเส้นเนาะ ผู้บ่าวยาเส้นนะครับ
แต่ขึ้นไปเบิ้งแต่ขาวๆอวบ
ครับแล้วก็ลุงหว่างก็จะขอลงจอดแล้วเด้อครับครับแล้วก็เจี้ยนะครับ
ใกล้ถึงเวลาหวยออกแล้วนะคะ
ป้าคองเนาะอ๋อสวัสดีครับป้าคอง
เดี๋ยวครบ
ป้าคองสวัสดี FC ทุกคน
หวยนะคะ เขาพูดว่าไงนะเช้า
จ้าและลุงวางกินข้าวหรือยังลุงวาง เจอตาแล้วหรือยังยังครับยังไม่เจอครับ ครับแล้วก็ค้นหากันจนทั่วแล้วนะครับยังไม่เจอ
เพื่อนเอา
นะครับ
ขึ้นมาตามให้กินอยู่เงี้ย
ขอบคุณนะคะคุณจันนะคะที่เข้ามาชอบนะคะขอบคุณนะคะ
ครับแล้วก็ถึงเวลาแล้วเด้อลุงหว่างจะขอลงจอดกันเด้อ FC ทุกคนทุกท่านครับก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะครับ ครับแล้วก็ลุงหว่างก็ขอลงไลน์กันเลยเด้อ
สักเพลงสักเพลง
ครับครับครับ
อันขึ้นไปบนเขาเพิ่นร้องเพลงคิดฮอดเมียแม่
อ๋อขึ้นเขานะบอก
เพิ่นว่า
ป้าแต่จะไปน้ำเพิ่นเด้
ครับแล้วน้องพีชนะครับแอดสวัสดีครับประคองนะครับ
อ
ครับแล้วก็ลุงหว่างจะขอลงแล้วเด้อ
เช้าวุ่นวายและตอนบ่ายตื่นเต้น
ครับ
แล้วพอตกตอนเย็นแล้วเป็นไปตามคาด
คาดอะไร
คาดว่าจะไม่ถูกหวย
เออต่อได้ดีมากเลย
ดูจากฝรั่งเศสค่ะขอบคุณมากค่ะ
พี่น้องคะวันนี้
ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับขอ FC ทุกท่านนะครับมีความสุขเด้อ ครับครับแล้วก็ถ้าอยากจะชม
สนามรบก็มีนะคะ
นู่นนี่ก็เข้ามาชมที่ คลิปของลุงหว่างได้นะครับ FC ทุกท่านครับ
สงสัยยังไม่อยาก
สวัสดีครับ